สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามเช้านะคะจ้อย จ้อยเด้ ยังมาลุกอยู่ พี่น้องเราจะไปเอาชุดนะคะ ตอนนี้คือมาถ่ายยิงจอย โทรบอกนางแล้ว แต่ว่านางยัง บ่ทันได้ออกมาแต่ห้อง จะไปเอาชุดอันเขาฝากมาให้พี่น้อง ชุดอ่าเป็นชุดอัน อิหยังบุ ชุดชายเดี่ยวบ่ ประมาณคล้ายคือชายเดี่ยวนั่นนะพี่น้องเนาะ เป็นคล้ายกระโปรงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็รอดูนะคะว่าจะจะแบบไหนนะคะ ตอนนี้คือรอหญิงจอยอยู่ค่ะ สภาพนาง
สบายดีพี่น้อง
หากระตื่นตี ล่างหนาแหละ
เริ่ม
ให้กระล่างหนามาเลยนี่
เนาะ
พี่น้องไปเจอกันอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย สุดงามๆว่าซั่นชุดอีหยังเนาะ รู้จักหน้านางป่านอยู่บ่
ฮะ
หน้านางป่าน บ่ฮู้
รู้จัก
หึบ่จัก ไปพี่น้องไปไปไป รถท่านจอด พี่น้องจ๋ากำลังขับรถออกมา บ่ฮู้ว่าสุดนั่นเขาอยู่บ่ฮู้ว่าเขาอยู่นาหรือเขาอยู่บ้านพี่น้องเราต้องไปตามเนาะ
ตาม สกัดเพชรบัวหรือว่า
ตามหานางก่อนนางนางนางออกไปดำนาพี่น้องได้ยินเสียงรถไถอยู่ นางว่านางอยู่นาแต่ว่าบ่ฮู้นาเพิ่นจังได๋ครับก็สิโทรหาอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้กำลังขับรถนะกวิทบ้านน้อยพี่น้องจ๋า กำลังจะเข้าสู่เขตหมู่บ้านของคุณแม่มาดาพี่น้อง เขาบอกว่า ฮอดสามแยกแล้วโทรบอกอีกรอบหนึ่งอ้าย
มา ง่วงง่วงง่วง
อืมงัว งัวมาวนพี่น้องเอ้ยงัวลัดทาง งัวลัดทางกระเทยครับพี่น้องค่ะ เพิ่นว่า
เอาเป็นเป็นหัวแม่จะเป็นคนขับตัวว่า
โอ้ยงัวมันก็บ่เว้นเลยนะจอยเนาะมึงนี่เนาะ
อ๋อตัวมันชินพี่น้อง
โอ้จะเป็นศาสตร์นางพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วจ้าพี่น้อง
ฮอด
มาฮอดบ้านคุณแม่พี่ได้ วางเหล้าหลายๆว่าซั่น อันนี้คือเหล้าเขาค่ะ วางเหล้าหลายๆสองสาม สองสามสี่หลัง ถ่ายอยู่แล้ว เขาอยู่นะพุ่น นี่น่าจะแม่น จอย มาทำไม น่าจะแม่นขนาดนะพี่น้องเห็นไหม หรือบ่แม่นบ่ คือไวแท้ <laughs> อ้าย นี่แหละชุดเรา <laughs> เอาเอามาจอดอยู่ห้องกับบ่เนาะ จอดอยู่ห้องกับบ่ ชุดงามๆสวยๆของคุณพี่
ชุดงาม
ยิงจอดเธอดูสิ
อ่ะคือเห็นคือสิ
ๆใส่ได้ปะ
อันนี้สีส้มอืม
พูดเธอ อืม
ใส่ได้บ่
มันเป็นอย่างนี้คือ
อ่าเอาสีชมพูกับสีส้ม
ยังมีสิบเด้
อืมสิบ
เห็นดิ
โอ้โหเลิศมาก
ใส่ไม่ได้ ใส่แล้วได้หูไปบ้างเนี่ย
โอเค
ไอเดียวใส่สิน
สีชมพูอองตองสายเดียวพี่น้อง สายเดียวหรือสองสาย
เตีย
ต้องมาอือหือ
มา
เป็นสูตรของ เอื้อยหยังเอื้อยแตกเอื้อยเราเอื้อยแตกเขาจะซื้อเพิ่นซื้ออะไรก็
นางวันนาลี
นางวรรณลินค่ะของเอื้อยวรรณลินนะคะ ที่มอบมาให้สองสาว
ไอ้งาม
เนี่ยซ้ายเตียค่ะ
น่าจะเขาก็เธอดีนะอีจอย
มันต้องใส่นุ่มใส่คือเนาะ
สีน่ะ
ต้องใส่นม
เสียวนุ่มมันจะใส่
โอ๊ยก็ต้องมีระยกทรงนึงกันนะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวใส่ไปเต้นอยู่ซิตี้วะ
อืมใส่ใส่
เออวันที่หนึ่งพอดีเนาะ
ตี ดี
นี่แหละพี่น้องสูตรที่มาเอาก็สองชุดนะคะ
แม่
เออตัวนี้นะผูกซ้ายข้างแน่บ่ตัวนี้มาทันได้ผูก
โอ้ยผูกไว้ซื่อ
อืม
ๆอืม
หนวดดำหน้า
ขอบคุณจ้า
แล้วกัน
ขอบคุณมากๆจ้า
วันเลย หน้าดับไม่ใช่บนมันไปไหนกัน
คิดว่าดำหน้าได้ไทยหน้าแตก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 
เขาหลอกๆยิงชายผมไปเบิ่งเด้อ
อืม จ้า พี่น้องได้แล้วชุดสองชุด <laughs> คนละหนึ่งชุดค่ะ
เป็นเป็นเฮือนหกคนพี่น้า
จ้าป้าป้าป้าเฮากะเมื่อเฮากะเมื่อใส่ชุดแล้วก็
ก็ห้ามมาฮักบัวขึ้นดี นะ
รีบใส่รีบถ่ายแล้วก็รีบ ไปที่อื่นนะคะ
เฮือน คือสวัสดีนะคะ
อืม ไปดูกันที่บ้านนะคะ ที่บ้านสีเขียวนะคะ กลับมาถึงแล้วจ้า จะมาลองชุดค่ะ
สวย
สวัสดีไหมคะคุณอา
ลาสาว
เครื่องของหลานสาวนะคะนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยเครื่องของสะเอื่อยเดี๋ยวพระท่านเด็กยังเลย
มีแต่ไปก็ไป
มีแต่ไปกับไปพระท่านได้ซักเบิ่งเครื่องเจ้าของ
คือ
ที่จริงก็ไม่เยอะหรอกนะ ไม่รู้เครื่องใครบ้าง
ถ้าพับ ลูกคุณหนูต้องพับนะคะเดี๋ยวงูตะพานมันเข้ามา
ว่าจะไปซื้ออันตะกร้ามาใส่ใหม่อยู่
อืม
ไปหาเจดอมเนาะ
อันอืม
อันแบบใหญ่ๆนะ
หญิงจอยจะใส่ดูนะคะ คุณอา
คุณติ่งนะคะ
ชุดน้องสาวคุณอาฝากมาให้ มันมืดจริงจอยไปมุมใหม่เบิ่งดูพี่มุมนี้
เนาะ ที่แกะบ่ได้วะ
ฮีดซิบลงบ่ได้
มาติดตายเขาเหรอ
อ่าบ่ดี อ้าว <laughs> เธอต้องเอาเสื้อออกก่อนเธอต้องถอดเสื้อก่อนพี่น้องรอลุ้นนะจ๊ะ อันนี้นั่นเครื่องเซาเอื้อยพี่น้องจักอิหยังแหน่บุ
โอ้โห
ที่จริงก็ใส่ถุงยางกับกระเป๋ามันมันก็เหลือแล้วกับอันกระเป๋านั่น
อืม
ก็มีที่ว่างเยอะแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้เก็บค่ะพี่น้องเนาะ
ป้าสุดก็จะเยอะ
นี่ได้ส่งค่าสัตว์แบบนี้นะหาบ่มีขาย
บ่มีแถวบ้านเราบ่ค่อยมีหนูก็อยากได้แบบของมัน ตัวหนึ่งสีเขียวตัวนุ่งไปมื้อมื้อซืนนั่นนะ ตัวที่ว่ามันขาดอันมันขาดอะไรขึ้นมานะ เสร็จหรือยัง <laughs> นั่นจะลดชิปให้เออ พี่น้องจ๋า
อืม
ชุดใหม่ของพวกเรา
หันมาใกล้กันหน่อยที่ เอามาทาปากแดงแน่
หนูบ่ได้ทาเจ้า
ทาปากแดงนิดนึงนะ
โอ๊ย
<coughs> ขอบใจน้องสาวหลายๆเนาะสำหรับสุดพวกอีกกระเทยสองโต
แม่ง
แต่ถ้าเกิดว่ามีกางเกงขาสั้นก็ฝากมาให้ซื้อฝากมาให้ใส่นี่เด้อ มันนี่ก็หนาร้อนนี่บ่แม่นหนาฝนเด้อ โอ้เลิศค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว
ขอบคุณพี่สาวนะคะพี่วรรณลีบรรหานะคะ
ขอบคุณละลายนะ
อืม
ขอบคุณเอื้อยและลาด้วยที่ฝากชุด
แม่
สวยๆมาให้กับเธอใส่นะคะ
มากับตัวชายก็หุ่นใหญ่ ภายในกว่ากัน
ต้องใส่อันนั้นนำไอ้ไซส์เดียวนะบ่
ต้องใส่ยกทรงนะ
อืม
แม่นะ
ยกทรงมันก็ต้องเด้งขึ้นอีกประมาณนี้
ตัวก็ใหญ่เนาะหุ่นชันขนาดเนาะ
แม่กับตัวสันใหญ่
อืม
บอใส่สุดนั่นเนี่ยคือสันอ้วนเนี่ยที่จริงสันก็ไม่ได้อ้วนนะ ไม่ว่าหนาวทั้งเครื่องมันใหญ่ดิมันก็เลยคือมันทางรู้มัน
อืม
โอ้พี่น้อง
อืมเลิศค่ะ
ทางล่างเนี่ยที่ยิงจอยเห็นไหม
กูสิบขึ้นแม่ห้องอีร้อยนะ
โอ้ยอีกเจ้าบริเบิร์ดว่ะ
อืม
แต่คอยได้สิบใต้สู่
อืมเล่นเลยเนาะ
อืมเว้นเลย <laughs> เว้นเลยเนาะมันวะ
อ่า พระสมิตี้ฮักเปลี่ยนชุดช่อง
เดินแบบก่อน
ที่สุดไป
โอ้
นี่จะเดินแบบ
เดินมา
เดินแบบเป็นค่า
โอ้อีจอย <laughs> กระเทยควายเลยโอ้
ฉันเดินเป็นค่า
โอ้กางเกงขาสั้นเลย
โอ๊ยเสียงมันขึ้นเลย
โอ้ แบบ เลิศค่ะเออ <laughs> สองผู้ถืออีจอยเป็นลม
ขอบคุณมากค่ะพี่น้องจ๋ามาเลยก็ขอตัวลาไปก่อนนะ
ลาแล้ว
ขอบคุณ
คะ
พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ละลายค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อยู่ดีแม่งเบิดสโกเบิดคนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีขอบใจหลายๆเด้อจ้าน้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สาวจากสวรรค์นเขตเฮา